อิ่มหรือยัง เอาอีกไหม อิ่มยังครับ จะหมดเลยเนี่ย จะหมดถ้วยแล้วเนี่ย ดูดิ เอาอีกไหม ดูสิเนี่ย นี่ ข้าวใคร เอ้ย เห็นเหรอ ดูสิ เฮ้ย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  ยังยังอีก โอ้โตแล้วกินไม่หกเลยเว้ย วัยรุ่นโตแล้วกินข้าวไม่หกเลยเนี่ยเก่งแล้ว กัปตันเก่งจังเลย กินข้าวไม่หกเลยครับ กัปตันพรุ่งนี้จะหกเดือนแล้วนะครับโตแล้ว กินข้าวไม่หกปากแล้วครับ อารมณ์ร้อนหน่อยครับ วันนี้จะไปฉีดวัคซีนหกเดือนนะครับ ไม่เจ็บหรอก โดนจิ้มขาอีกแล้วครับ ไม่เจ็บหรอกโดนมาสองครั้งแล้วงำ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 มัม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  มัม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  มัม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  มัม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 มาไปไปหรอก หมดหมดช้อนเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวอ้วก อ่าเดี๋ยวอ้วกเห็นไหมเห็นไหม ยัดเข้าไปลึกเกิน ฮะ งำ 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 บูบี้ มาแล้วอิ่มไหมเนี่ยลูก เต็มถ้วยเลยนะมันเกินไซส์เด็กเลยนะ โบเบ นี่ นี่คำหนึ่ง โบเบ เห็นไหมโบเบ เก่งมากเลยเอาน้ำไหม ครับ กินน้ำกินน้ำ มามามา เย้เก่ง เก่งที่สุดเลยครับ อ้าว หมดแล้วหมดแล้วลูกกินน้ำ กินน้ำกินน้ำอิ่ม ก็